สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Mint hormones วันนี้นะคะ เรามาถึงเกาหลีกันแล้ว ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันเดี๋ยวพาไปชมนะจ๊ะ หลังจากที่เช็คอินเข้าห้องพักนอนกลางวันไป สองสาม ชั่วโมงนะคะ ก็ตื่นมาอาบน้ำนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้คือโรงแรมเรานะคะ เดินลงมาก็คือถึงถนนฮงแดเลย ได้มาแล้วค่ะ เฮ้ยอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย เหมือนเป็นบาร์บีคิวเนาะ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะมากินข้าวที่ฮงแดเนาะ ก็จะพามากินตัว buffet ปูดองหัวละหกร้อยบาทเดี๋ยวดูนะว่าแม่งเขาบอกว่าเด็ดเด็ดลองดูดีกว่า
ดูนะคะว่าเด็ดแค่ไหนนะคะ เดินมาไกลมาก แล้วก็หลงทางด้วย
ปูมาแล้วจ้า
ปูมาแล้วจ้า แล้วก็ซุปด้วย ปูไม่อั้นนะคะปูไม่อั้น ปูเนาะ ตักข้าวไป มันมาก คือแบบ
เนื้อคลักๆนะโอ้ยอืมอืมอุ้ยไม่ตายนี่ปูยังเป็นๆอยู่เลย
พี่มินนะคะ ไม่ยอมกินของดิบ ก็เลยเอาปูนะ เอาปูกับกุ้งนะคะ ลงไปต้มนะคะ
มันเป็นซุปกิมจิใช่ไหมเราก็ถือโอกาสว่าเอาปูดองไปทำชาบูกิมจิไปเลย ปูเน้นๆน่ะ
กินไปกี่โลแล้วคะ
โอ้โห
<laughs> เออ มันแซ่บเนาะแล้ว
แล้วเราก็แบบ
แล้วปูสดมาก
ดูดแบบชิลๆแบบไม่
เซตนะคะเขามีไข่ตุ๋นมาให้ด้วยนะคะอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะโหดูดปูจนแบบปากซีดเลยอ่ะ
เนี่ย
กินไปประมาณสามโลได้มั้งเมื่อกี้นี้ ทั้งกุ้งทั้งปูเลยอะค่ะ
ทั้ง แอบเอาลงไปเป็นชาบูด้วยคือน้ำซุปกิมจิเนี่ยคือกิมจิปูแบบ
เออปูกิมจิอร่อย
เข้มๆแบบคลักๆเลยอ่ะใครที่ชอบแบบซุปกิมจิเนาะก็เป็นชาบูไปเลย
ร้านริมถนนเลยนะคะ ริมถนนเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันเนาะ
ใครมาก็คือผมบอกได้เลยนะก็คือโคตรคุ้ม
เออ คุ้มมาก
คนละหกร้อย
ใช่ บุฟเฟ่ค่ะ ปูดอง กุ้งดองนะคะ คือได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญแบบถูกปากคนไทยค่ะ คนไทยมากินเยอะมากเลยนะคะ มาต่อของหวานกันนะคะ วันนี้สั่งเป็น อุ้ยน่ากินมาก เป็นวัฟเฟิลสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีวิปครีมด้วย โอ้โห ตัดเลี่ยนกันหน่อยเนาะ เมื่อกี้คือแบบซดปูมากันแบบเยอะมากนะคะ
คือคือต้องบอกก่อนว่าเกาหลีอะถ้าเกิดมาจะหาของหวานกินเนี่ย ยากอ่ะ เพราะส่วนใหญ่คนน่ะจะหนักไปกินโชจูกินเบียร์ใช่ไหม
กินเบียร์ <laughs> ปิ้งย่างเออ
เออ อือหือ อือหือ
ทำไมมันยังไงคะ
อืมสตรอเบอรี่โคตรดี แบบว่าตัววอฟเฟิลอ่ะ
มันฉ่ำใช่ไหม แข็ง
มันแข็ง
แข็งไปใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบนะ
อืม
แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าวอฟเฟิลนุ่มๆหน่อยอ่ะ
น่าจะดีกว่าใช่ไหม
อันนี้มันออก อืม อันนี้มันออกแข็งๆ นุ่มๆ อุ่นๆนะ
A few moments later.
พามาดูห้องกันนะคะ ว้าว มีโซฟาด้วย ไหนมึงน้ำเกลืออะไรพี่มิ้น อ๋อ เฮ้ย มีงานเตียง king size ค่ะ อ้าว
A few moments later.
มันเป็นองุ่นเนาะ เคลือบน้ำตาล
อือหือ
ง่ำ ฟันหักมะ
องุ่นที่เนี่ยมันหวานอยู่แล้ว มันไม่มีเปรี้ยวเลยอะสตรอเบอรี่เมื่อวานนี้กินมันยังมีเปรี้ยวบ้างไง เพราะน้ำตาลเนี่ยเคลือบไว้แบบ
อืม เราก็เดินข้ามผ่านลอตเต้มาถนนเมียงดงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลืมบอกเลยว่าถึงเมียงดงแล้ว <laughs> มากินขนมเลยอ่ะ
ไม่เห็นสตรีทฟู้ดปุ๊บเราลืมอะไรหมดทุกอย่างเลยไงรีบกันก่อน
นี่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 ดูสิน่ากิน มีทั้งเกาลักเนาะเพราะเกาลักเม็ดใหญ่มาก แล้วก็ปลาหมึกน่ากินมาก
นี่ประมาณสักสามโมงกว่า
สามเกือบสี่โมงเนาะ คือสตรีทฟู้ดข้างทางก็คือเปิดเริ่มเปิดกันแล้วนะคะโคตรน่ากินเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ
ต๊อกกับไก่ฮะ อืม
อร่อย หวาน
อืมลูกชายน่าจะชอบนะ
ดูอาจุมหน้าเขาทำ
อืม
นี่นี่วิธีการ อ๋อ ก่อนเขาจะปั๊มลายเนาะ
แล้วเขาก็จะมีบล็อก น้ำทับทิม <laughs> เปรี้ยว <laughs> โมจิ
กินเนาะ น่ากินอ่ะนะ อะไรไก่ไก่ย่าง
โอ้ คือ โอ้ใครที่ชอบน้ำจิ้มเนี่ย
เผ็ดอ่ะ
ปลาหมึก ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณสัก สี่โมงเย็นก็ สิโอ้เมียงดงนี่คือแบบช่วงก่อนนี้แบบคนยังแบบน้อยอยู่เลยละ ตามร้านค้าก็ยังปิดตัวกันอยู่เลยตอนนี้เนี่ยโอ้โหต้อนรับสิ้นปีเนาะ คึกคักมากอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ถนนเมียงดง โอ้มีเสน่ห์ทุกครั้งเลยอะที่แบบมาที่นี่
เดินกลับออกจากเมียงดงแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เขาเรียกว่า
ต้องเอาของไป
รับจ้างหิ้วชั่วละทั่วราชอาณาจักร
ต้องเอาของไปเก็บก่อนค่ะ พี่มินไม่มีมือถือแล้ว
A few moments later.
นี่นะคะ มื้อค่ำของเราค่ะ ปิ้งย่างเนาะมาถึงเกาหลีแล้วนะคะ มันต้องแบบนี้เนาะ ได้บรรยากาศเลย
เนี่ยผักยำเนี่ยน่าจะเด็ดนะผมว่า นะ
เออ น่ากิน
กิมจิก็สีสวย
อืม เดี๋ยวรอหมูเนาะมาชิม
อันนี้แซ่บมาก
จริงเหรอ
A few moments later.
วันนี้ day three แล้วนะคะ วันที่สามแล้วนะคะ เพิ่งเพิ่งออกจากโรงแรมมา เมื่อคืนกว่าจะได้นอนกันตีสามตีสี่อะค่ะ คือแบบลืมถ่ายให้ดูนะคะ
สีเขา
แต่ว่าเดี๋ยวมีเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ว่าเมื่อคืนหนักหน่วงกันยังไงบ้าง
แต่เมื่อคืนนี้ปาร์ตี้คนที่นี่เขาปาร์ตี้กันถึงแบบแปดโมงเช้านะ
เริ่มต้นด้วยชานมไข่มุกก่อนเลยค่ะ กงชานะคะ วันนี้ไม่จัดแก้วใหญ่ไปเลย คือรสชาติเขาอร่อย ที่สำคัญคือหาหาชานมไข่มุกกินยากมากเลยค่ะที่เกาหลี มีไหมที่ไม่เห็นนะคะ มีร้าน Tiger Sugar ค่ะ แล้วก็มีกงชานะคะ
เช้านี้เรากะว่าสรุปแล้วก็คือกินไก่ทอด
อืม
เพราะมาเกาหลีทริปนี้ยังไม่โดนไก่ทอดเลย
อืม
ลองดู เห็นคนเยอะมาหลายวันแล้วช่วงค่ำๆเนี่ยคนเยอะมากเราก็เลยเอ้ยไม่กินค่ำแล้วกันเรากินตอนเช้าเลย
อืม
ไม่เช้าอ่ะมื้อแรกอ่ะบ่าย บ่ายสองใช่ไหม
จะบ่ายสามแล้วเนี่ย
บ่ายสาม
โอ้ยน่ากินมากเลย สลัดมาแล้วค่ะ เป็นซีซ่าสลัดนะคะ กับมินิเบอร์เกอร์นะคะ
สไตล์คนหิวก็ ผักซะหน่อยนึงปั๊บเข้าไป
เออ
นะ
งำงำ
สิ
เพิ่มเพิ่ม
สิ
ขนมปังนิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
ไก่ทอดมาแล้วค่ะ วันนี้เราสั่งแบบ half half เนาะ มีรส spicy นะคะ แล้วก็มี soy sauce นะคะ
ผมขอน่องก่อนเลยนะเด็กๆมีปัญหา
โอ้โห
จะกินน่องทีไรชอบโดนเพื่อนแย่ง อ่า
<laughs> อื้อหือ
อืม คือข้างนอกกรอบมาก
อ่า
ข้างในคือนุ่มมากอ่ะ ไม่เหมือนไก่ทอดเลยข้างในอ่ะ แล้วซอสนะแบบมันแบบหวานเค็มฉ่ำแบบนัวแบบเนียนมาก
นัวนัว
อันนี้ recommend เลย
ต้องสั่งเนาะ
ต้องมากินอืม
มันชุ่มมากเลยอ่ะ เอาจริงๆ จะเผ็ดแค่ไหน
อ่ะ พร้อมยัง
ลองดู
อ่ะไปลุย
หืม
อืม
อือหือ โอ้โห <laughs>
อืม มันหวานแต่มันเผ็ด เผ็ดลึกอ่ะ
เผ็ดลึก
เผ็ดปลายอ่ะ
แอบเผ็ด
เออกินเข้าไปตอนแรกนะมันหวานนะไม่รู้สึกเผ็ดโอ้โหเคี้ยวๆไปมันค่อยๆขึ้น
อืม มันร้อนร้อนใช่ไหม
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
เด็ดเนาะ เออ
A few moments later.
เรามาถึงสถานีซัมซองแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปห้าง COEX Mall ค่ะ เราจะไปถ่ายรูปกับห้องสมุดนะคะ ที่ไม่ว่าสวยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องสมุดนี้นะคะ ถ่ายซีรีส์หลายเรื่องมากๆ ชื่อว่า Starfield Library นะคะ เราอยู่ในห้าง COEX Mall แล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่ห้องสมุด นี่ไงร้านรองเท้าพี่มิ้นติดกับแชมเปี้ยนนะ เฮ้ย มาถึงก็เจอเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะว่า จะมีรองเท้าเด็ดๆอะไรบ้าง สาวก street เนี่ยต้องเข้าเลยค่ะร้านนี้ ใครที่สะสมรองเท้านะคะ นี่เลยชื่อร้านว่า
บีจีแซด
ใช่ บี จี แซด T Lab นะคะ
ดังไฮ
อืม นี่ไง Kiss Minus One เนาะ Nike นะคะ
Nike Stussy Jordan Dior เมืองไทยประมาณ หกเจ็ดหมื่นประมาณเนี้ย อันนี้
โอ้โห
Travis Scott Charcoal
พวกนี้ก็แรงนะคะ มีทั้ง low มีทั้ง high โอ้โห คนรัก เป็นสวรรค์ของคนรักรองเท้าเลยอ่ะ คือแบบโอ้ ละลานตามาก ที่นี่คือหืมหลากหลายสีสันมากๆเลย ยิ่งไซส์ของผู้หญิงนะคะ สีคือสดใสน่ารักมากๆเลย คือเหลืองก็คือแบบมีเหลืองน้ำเงินเหลืองขาวเหลืองดำคือมันมีหลายเฉดสีมากๆคู่นี้ดี คือแต่ละคู่ว่าเป็นแบบ เป็นรุ่นที่แบบหายากมากๆนะคะ สีเยอะมากจริงๆ ชมพูก็มีหลายเฉดแดงดำเขียวดำก็สวย
นี่ฮาโลวีน สวย
สวยมาก คนรักการอ่านอย่างเรา เราก็จะมาอ่านหนังสือที่นี่นะคะ โหจริงๆนะทุกคน มาก วนกลับมาที่เมียงดงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปห้าง Coex Mall มานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะรุ่นที่พี่มิ้นอยากได้อะค่ะ ไม่มีไซส์เลย เราก็เลยมาตามหากันต่อที่เมียงดงนะคะ คือเขาเดินขบวนกันแบบแถวยาวมากๆเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะคะ เห็นเขาบอกว่าเด็ดมากๆ ในเกาหลีมันคือไข่ดิบเลยแหละเมื่อกี้นี้เนาะแล้วก็แบบเนื้อสดๆนะคะ คือแทบถ่ายแทบไม่ทันนะ อ่า แล้วก็นี่คือเนื้อที่เราสั่งนะคะ มีทั้งสามชั้นเนาะ แล้วก็มีเนื้อนิดนึงกฎของที่นี่นะคะ มาทานที่ร้านอาหารเนี่ย จะต้องสั่งมาสองคนต้องสั่งสองสองจานนะคะสองอย่าง
เป็นไงรสชาติ อันนี้เป็นเนื้อเนาะ ต่อที่สามชั้น
หมูย่างของเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ มา
สามชั้น
สามชั้น
จิ้มนิดหน่อย
จิ้มนิดนึงอร่อยนะ
นิดเดียวพอ เออ เนื้อหน่อย
ตัดตัดเลี่ยนด้วยหัวหอม หัวหอมดอง
อืม
ตามด้วยกุ้งผัด ต้นหอม
อืม
วันนี้วันเกิดเพื่อนสาว birthday girl ค่ะ เพื่อนสาวสมัยสิบปีที่แล้ว เคแบงค์ เคแบงค์
แต่ตอนนี้มีลูกหนึ่งกับลูกสอง
เออ ลูกหนึ่งลูกสองแล้วอะดูหน้ากูแดงแล้วเห็นปะ ตาแดงแล้วเนี่ย
อันนี้ก็สวยอยู่เปิดเปิดไหม
มาต่อกันที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Lip Hop Lounge ไป คืนนี้ อีกยาวไกล มาค่ะ ถ่ายรูปสติกเกอร์กันค่ะ โอ้โห คือหน้าแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำไม ทีพายมาเอาไป
อุ้ย โอ้ย
น่ารั
น่ารัก
ก
มาถ่ายสติกเกอร์แล้วค่ะ คือถึงเกาหลีแล้ว หน้าคือเมามากเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยตายตอนเมาเนี่ย
ปากไม่ได้เติมด้วย หน้าไม่ได้เติมเลยตั้งแต่เช้า อ่ะ มาคาราคาราโอเกะต่อค่ะ มาถึงเกาหลีแล้ว ต้องต้องมาร้องคาราโอเกะแบบนี้ นะคะ จะร้องเป็นกันไหมเนี่ย มาค่ะ ต้องร้องเพลงอะไรเนี่ยคราวเนี้ย โอ้ยเสียงดีนะ เสียงดังดีนะ ไม่เพลงเศร้าเลยเหรอ
A few moments later.
Good morning ค่ะ Day four แล้วค่ะ เมื่อวานคือ เขาเรียกว่า เละเทะค่ะ ต้องใช้คำว่าเละเทะมาก พวกแท็กซี่
หลายสูตรจัดเลย
คือ ค่าแท็กซี่จริงๆ คือแค่สองหมื่นวอน สองหมื่นวอนนะคะ แต่คืออ้วกเปื้อนในแท็กซี่จ้า เลยต้องจ่ายเขาทั้งหมดหกหมื่นวอน ก็คือพันกว่าบาทพันหกเออพันหกพันเจ็ดเนาะ คืออะไรกัน และลงจากแท็กซี่ปุ๊บอ้วกต่ออีกข้างโรงแรม คือคือทั้งคืนเมื่อคืนนี้คือกอดชักโครกนอนเลยค่ะ
นางมาแบบคอนเซปต์ คนกวาดถนนจ้า กางเกงแฟชั่นเหลือเกิน กวาดทุกอย่าง อ่า พอถลกขึ้นมาปุ๊บ ใบมงใบไม้ เศษขยงขยะเข้าอยู่ในรองเท้าหมด อยากสวยก็ต้องทนจ้า ซกมกซกมกไป
มื้อเช้าของเรานะคะ นางบอกว่าอยากซดน้ำร้อนๆ นี่เลยค่ะ ร้อนๆเผ็ดๆไปเลย มาพร้อมกับชานมไข่มุกอีกแล้วค่ะ กงชานี่คือแทบทุกวันเลย วันนี้แก้วใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ จุดมุ่งหมายต่อไปของเรานะคะ คือการไปตามหาแว่นตา Gentle Monster ค่ะ แว่นตา จี เอ็ม นะคะ อยากได้แบบพี่แจ๊คอะ ไม่รู้จะไม่รู้จะมีของหรือเปล่านะคะ ถึงแล้วค่ะ Gentle Monster นะคะ เป็นช็อปอยู่ที่ฮงฮงแดค่ะฮงอิกเนาะไปดูกันนะคะ แว่นตามากมาย แต่ว่าอยากได้รุ่นที่พี่แจ็คใส่ ร้านเขาตกแต่งเก๋มากเลยเนาะ มีเทพเจ้าอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปดูชั้นสองได้เลย โอ้โหข้างบนจริงๆมีสามชั้นเลยนะเนี่ย แว่นตามากมาย รุ่นที่เราตามหาจะมีหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวต้องถามพนักงานก่อน เมื่อกี้ถามพนักงานแล้วนะคะ รุ่นพี่แจ๊คอะน่าจะหมดอะไม่มีอะ เลยมาดูข้างบนนะคะ มีชั้นสามด้วย แต่สวยมากเนาะ แต่ละตัวคือล้ำๆทั้งนั้นเลย นี่ก็สวย ไหนดิพี่มิ้น ไอ้ขาเป็นยังไงเฮ้ย ขามยางได้ แต่ว่า เวลาไม่พูดมันเหมือนไอมัน
ไอขึ้น
ไอมันขึ้นไปในแว่นอะมันมองไม่เห็นเลยมันมัวเลยอะ แต่คือแบบรูปทรง เขาเก๋ดีนะเห็นปะ สวยอะ สวย แฟชั่นมากอันนี้ คือ สวยมากนี้เป็นเหมือนดวงตาจริงๆเลยอะ สรุปแล้วนะคะ ก็คือแว่นพี่แจ็คหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยทั้งสองรุ่นนะคะ ทั้งเลนส์ที่เป็นสีแดง แล้วก็ ที่เป็นสีดำ หมดเกลี้ยงเลย ไม่มีเลย
A few moments later.
กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ทริปหน้า